กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะติดตามสถานการณ์ในเรื่องของการลงทุนตลาดหุ้นกันต่อค่ะ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่สองของสัปดาห์นะคะ
ค่ะ
แต่ดูเหมือนว่าสัญญาณทิศทางการลงทุนจะสดใสนะ เพราะว่าบวกต่อเนื่องกันมาด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
หลังจากนี้จะต้องมีการประเมินกลยุทธ์อย่างไรกันบ้างค่ะ ค่ำคืนนี้พูดคุยกันนะคะ กับคุณกิตพลภัยไพศาลกิจ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค แห่งประเทศไทยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกิตพลคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะ เริ่มต้นสัปดาห์นี้มาได้ดีเลยทีเดียว วันนี้ก็ยังบวกต่อนะคะ เราประเมินปัจจัยสนับสนุนไว้อะไรบ้างคะ
ครับก็ต้องบอกว่าถ้ามองในภาพใหญ่เนี่ยนะครับเราอาจจะพอสรุปได้ว่าเอ่อมันคือสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการจบลงอย่างไม่เป็นทางการของวิกฤตโควิดนะครับ
อืม
เราอาจจะเห็นความผันผวนที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นสหรัฐในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับแต่ว่าโดยรวมๆเราก็เห็นว่ากลุ่มพวกนั้นเนี่ยคือกลุ่มที่ขึ้นมาเยอะมากๆตั้งแต่สถานการณ์โควิดเริ่มเกิดขึ้นนะครับแล้ววันนี้ ในเมื่อสถานการณ์ของโควิดเองก็ดีขึ้นนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อน้อยลงตัว มีวัคซีนมียารักษาซึ่งแปลว่าจากนี้ไปเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้เห็นการหายไปของโควิดในฉับพลันทันใดเนี่ยแต่ในโลกของการลงทุนซึ่งเรามองสิ่งต่างๆไปล่วงหน้าเนี่ยก็แทบจะสรุปได้ว่าประเด็นของการลงทุนที่เกี่ยวกับโควิดจบแล้วนะครับเราถึงเริ่มค่อยๆทยอยเห็นแล้วครับว่าเม็ดเงินซึ่งเคยเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากโควิดไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของพวกถุงมือยางนะครับกลุ่มของทางด้านวัคซีนกลุ่มทางด้านโรงพยาบาลกลุ่มเครื่องมือการแพทย์หรือหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราเริ่มเห็นการ ลดลงลดน้ำหนักหรือเริ่มเห็นการขายออกในกลุ่มเหล่านี้นะครับแล้วก็เริ่มเห็นการยกย้ายของเงินเนี่ยมายังกลุ่มที่จะไปยังภาพของการลงทุนที่เกิดขึ้นหลังสถานการณ์โควิดมันคลี่คลายแดนนะครับเริ่มเห็นการมาอย่างหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวด้านของการเปิดเมืองนะครับหรือว่าในกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากโควิดไปมากๆนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมตรงนี้ครับเราก็คิดว่าภาพใหญ่ของสิ่งนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าเราอาจจะมีความผันผวนบ้างอาจจะมีการแกว่งไงบ้างแต่ว่าโดยภาพใหญ่เนี่ยเราน่าจะค่อยๆฟื้นตัวนะครับทีนี้เมืองไทยเองเนี่ยต้องถือว่าโชคดีเพราะว่าตอนสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นเนี่ยเราโดนเข้าไปหนักพอสมควรนะครับเพราะว่า
อืมค่ะ
ค่ะ
เราเป็นประเทศที่มีการท่องเที่ยวเยอะมี exposure ของท่องเที่ยวที่มีผลต่อเศรษฐกิจเยอะเพราะฉะนั้นเราช่วงที่ผ่านมาที่ตลาดหุ้นโลกฟื้นเนี่ยเราดูด้อยกว่าเขาไปเลยแต่ว่าตอนนี้พอสถานการณ์มันเริ่มเป็นลักษณะของการที่เริ่มมีการโยกย้ายเงินออกหรือเริ่มมีการระมัดระวังมากขึ้นต่อต่อหุ้นที่เคยได้ประโยชน์จากสถานการณ์โควิดเนี่ยเราซึ่งโดนผลกระทบหนักมากๆในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นการลงทุนในประเทศหนึ่งที่ดูได้ว่าเอ๊ะมัน under own นะคนไม่ค่อยมีนะหรือว่ามีโอกาสที่จะฟื้นดีในช่วงต่อไปนะครับตัวนี้ก็ต้องถือว่าอาจจะเป็นปัจจัยพิเศษอันหนึ่งครับที่ทำให้ภาพของทางด้านหุ้นไทยเนี่ยอาจจะเริ่มกลับมาเคลื่อนไหวได้ดีกว่าในหลายๆประเทศครับ
ถ้าเราดูตอนนี้สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เรามองว่าอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีขึ้น
ค่ะ
การลงทุนหุ้นที่เกี่ยวข้องที่เคยน่าสนใจก่อนหน้านี้อาจจะถูกลดถอยกันไป ตอนนี้ธีม Reopening กลับมาน่าสนใจกันแล้ว ยังมีธีมอื่นๆด้วยไหมคะที่น่าจะกลับมาฟื้นตัวได้ช่วงหลังจากนี้ด้วยอะค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าในภาพใหญ่เลยคือธีม reopening นะครับเพียงแต่ว่าบนธีม
อืม
reopening เนี่ยเราก็ต้องยอมรับจริงๆว่า reopening เนี่ยมันมีหลายกลุ่มย่อยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพวกพื้นที่เช่าห้างสรรพสินค้านะครับ
ค่ะ
โรงแรมสายการบินซึ่งแต่ละ industry แต่ละธุรกิจเนี่ยมันก็จะมีความดีความแย่แตกต่างกันไปนะครับหลายคนเองก็อาจจะยังเจอผลกระทบในเชิงลบในช่วงไตรมาสสามจากการล็อกดาวน์อยู่พอสมควรได้ดังนั้นมันก็จะมีลักษณะของการมาแบบผัดกันมาบ้างเร็วช้าแตกต่างกันไปบ้างนะครับทีนี้ในช่วงรอยต่อตรงนี้เนี่ย เอ่อเราก็คิดว่ามันมีธีมหนึ่งที่มันอาจจะมาทำงานในระยะสั้นนะครับเอ่อในช่วงนี้ก็คือธีมของทางด้านหุ้นที่เกี่ยวกับทางด้านพลังงานนะครับ
อืม
เอ่อเราจะเห็นว่าภาพของทางด้านเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นเนี่ยตลาดเองก็มองว่าเอ๊ะเศรษฐกิจฟื้นแหละแต่พอเงินเฟ้อมันมามากๆเนี่ยมันจะกระทบอะไรยังไงหรือเปล่านะแล้วก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าไอ้กลุ่มที่เกี่ยวกับพลังงานเนี่ยต้องถือว่ามันเป็นหุ้น reopening กลุ่มหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าการใช้พลังงานของโลกมันก็จะเพิ่มขึ้นตามกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มันฟื้นตัวดีขึ้นมาดังนั้นตรงนี้ครับเราก็เลยอาจจะเห็นว่าในช่วงที่ระหว่างที่เรากำลัง
อืมค่ะ
move ไปยังธีมใหญ่ที่เป็น reopening เนี่ยมันก็จะมีธีมของหุ้นพลังงานหรือหุ้นที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของตัวการฟื้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยที่มันแทรกเข้ามาก่อนได้นะครับก็รวมทั้งการที่ราคาพลังงานในบางพื้นที่อย่างเช่นยุโรปแพงขึ้นมามากจนกระทั่งต้องมีการนำเข้าถ่านหินต้องมีการแย่งพลังงานตรงนี้ครับก็เลยจะทำให้ภาพของด้านพลังงานหรือโดยเฉพาะถ่านหินก๊าซธรรมชาติต่างๆเนี่ยมันอาจจะดีกว่าที่หลายๆคนเคยคิดหรือเคยประเมินเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็เลยทำให้ภาพของเรามองว่าภาพใหญ่ครับคือการเดินไปอย่างธีม reopening แต่ว่าในระหว่างตรงนี้ครับมันอาจจะมีธีมของพลังงานและหุ้นที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่เข้ามาช่วยตลาดหรือมาทำให้ตลาดเนี่ย มีความสดใสหรือว่ามาช่วยผลักดันตลาดเนี่ยในช่วงก่อนที่จะเห็นการย้ายน้ำหนักเนี่ยไปยังกลุ่ม reopening ซึ่งต้องใช้เวลาครับ
อืม
ค่ะ ก็ถือว่าหุ้นกลุ่มพลังงานนั้นมีน้ำหนักมากทีเดียวนะคะ ในตลาดหุ้นไทยนะคะ top pick ล่ะคะสำหรับนักลงทุนในช่วงเวลานี้ ในหุ้นกลุ่มพลังงานเองก็ดีที่ได้รับอานิสงส์จากราคาพลังงานในตลาดโลกที่ปรับตัวสูงขึ้น หรือว่าตัวอื่นๆ เรามีไฮไลท์ที่ให้ไว้กับนักลงทุนตัวไหนบ้างคะ
ครับก็ต้องบอกว่าต้อง ในกลุ่มพลังงานเนี่ยตัวที่เด่นที่สุดตัวหนึ่งก็คงจะเป็นตัวทางด้านบ้านปูหรือถ่านหินนะครับเพราะว่าในภาพของบ้านปูเองซึ่งเป็นหุ้นที่ต้องบอกว่าคนลดน้ำหนักการลงทุนไปเยอะมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับอาจจะเพราะว่าการที่เขาเป็นหุ้นถ่านหินซึ่งมันเป็นพลังงานที่ ที่คนไม่ชอบหลังๆคนชอบธีมของพลังงานสะอาดแต่ข้อดีก็คือว่าในภาวะที่ทุกคนลดการลงทุนในถ่านหินเนี่ยมันก็เลยไม่มีการพัฒนาพวกเหมืองใหม่ๆนะครับทำให้ปริมาณการผลิตถ่านหินมันก็เลยค่อนข้างจะมีน้อยเมื่อเทียบกับอยู่ดีๆเกิดการช็อตของการใช้พลังงานขึ้นมาเนื่องจากเศรษฐกิจโลกฟื้นมาเร็วมากๆเลยอย่างเงี้ยก็เลยเป็นผลดีกับพวกหุ้นถ่านหินรวมทั้งบ้านปูเองก็มีในส่วนของทางด้านก๊าซธรรมชาติด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าถ้าตัวแรกเลยที่ถือว่าเด่นที่สุดตัวนึงนะครับก็จะเป็นตัวทางด้านบ้านปูครับ
ยังมีตัวอื่นๆค่ะ
ในตัวใช่ครับในในตัวพลังงานนะครับในตัวที่สองที่เราอยากจะให้ไปดูก็คือว่าเกี่ยวพันกับพลังงานเนี่ยจริงๆแล้วในส่วนของการบริโภคหรือกิจกรรมเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเนี่ย หุ้นในส่วนของปิโตรเคมีก็ดีนะครับซึ่งต้องถือว่ายังดีอยู่มากเลยนะครับ จี ซี ไอ วี แอล แต่ว่า ถ้าเรามองว่าเอ๊ะตัวที่มันอาจจะเด่นกว่าก็คือตัวที่มันใกล้เคียงกับผู้บริโภคมากๆอย่างเช่นผู้ผลิตฟิล์มนะครับที่ใช้ในอุตสาหกรรมทางด้านอาหารแล้วก็บรรจุภัณฑ์ต่างๆเนี่ยนั้นน่าจะไปมองหุ้นในกลุ่มฟิล์มอยู่เหมือนกันเพราะว่านอกจาก ตัวรายได้ที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยในฝั่งขาต้นทุนการผลิตของปิโตรเคมีบางตัวโดยเฉพาะ พี พี เนี่ยมันมีการอ่อนตัวลงในช่วงไตรมาสสามซึ่งจะส่งผลให้กำไรของกลุ่มฟิล์มเนี่ยมันปรับดีขึ้นนะครับดังนั้นก็บอกว่าปิโตรเคมียังดีครับเพียงแต่ว่าถ้าเรามามองก็คือว่าฟิล์มอย่างพวก เอ เจ พี ที แอล พวกนี้ดีไม่ดีจะเซอร์ไพรส์ในเชิงผลประกอบการแล้วก็น่าที่จะมีรอบดีๆให้นักลงทุนครับนอกนั้นแล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เกี่ยวพลังงานครับนอกนั้นก็อาจจะเป็นหุ้นอื่นที่เราไปมองในธีมของ reopening ครับ
จะมีตัวไหนที่น่าสนใจเพิ่มเติมด้วยไหมคะ
ถ้าเป็น reopening เนี่ยเราก็มองว่าตัวแรกเราชอบ ซี พี เอ็น นะครับเอ่อ ซี พี เอ็น เองทำพื้นที่ให้เช่าซึ่งช่วงที่ผ่านมาก็แน่นอนครับช่วงไตรมาสสามมีปิดมีล็อกดาวน์มีห้างร้านค้าต่างๆเนี่ยก็หยุดกันไปเยอะนะครับตรงนี้ก็ยังกลับมาไม่ได้เต็มที่เราไปเดินห้างก็จะเห็นเลยว่าหลายหลายร้านมันก็ยังไม่กลับมานะครับแต่ว่าตรงนี้พอมันมีการเปิดห้างเริ่มเปิดเศรษฐกิจ จำนวนพื้นที่เช่าต่างๆมันก็จะมีการ utilize เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นผลประกอบการของพื้นที่เช่าต่างๆก็จะปรับดีขึ้นนะครับต้องถือว่า ซี พี เอ็น ก็เป็นตัวหนึ่งที่ได้ประโยชน์หรือว่า เอ ดับเบิลยู ซี นะครับซึ่งจะมีลักษณะของพื้นที่เช่าที่เป็นลักษณะของ mix ก็คือมีทั้งโรงแรมมีทั้งพื้นที่เช่าเชิงพาณิชย์มีทั้งอาคารสำนักงานแล้วก็เป็นตัวที่เข้าตลาดมาก่อนที่จะมีสถานการณ์ของโควิดเกิดขึ้นเนี่ยเลยทำให้การระดมทุนตัวนี้มันมีเงินในมือเยอะมากจนกระทั่งต่อให้ โควิดจะลากนานแล้วทำให้ธุรกิจจะต้องขาดทุนเนี่ยแต่ว่าผลขาดทุนตัวนี้มันมันไม่มีนัยสำคัญต่อฐานะทางการเงินเลยนะดังนั้นก็แปลว่าอาจจะขาดทุนได้แต่ว่าไม่เสี่ยงไม่เกิดการเพิ่มทุนแน่ๆนะครับดังนั้นเราก็จะเห็นว่าในภาพของทางด้านการ reopening เนี่ยตลาดเองหลับตาข้างหนึ่งกับเรื่องความถูกแพงเพราะไปดูแล้วตอนนี้หลายตัวต้องบอกว่าก็ยังขาดทุนอยู่ไม่รู้จะประเมินกระแสเงินสดประเมินกำไรยังไงแต่ว่าตลาดเลยพยายาม shift focus มาดูแทนว่าโอเคถ้าหลับตาข้างหนึ่งเรื่องของความถูกแพงไปได้แล้วเนี่ยอย่างน้อยสุดไปดูแล้วกันว่าใครที่มันจะไม่เสี่ยงเพิ่มทุนแล้วก็ไปมองในมุมนั้นแทนนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าทั้ง ซี พี เอ็น ทั้ง เอ ดับเบิลยู ซี มีความเสี่ยงดังกล่าวต่ำในกลุ่มของท่านที่เป็นโรงแรมนะครับก็ต้องบอกว่าน่าต้องบอกว่าก็คงจะเห็นการทยอยฟื้นตัว จากหุ้นโรงแรมทุกตัวนะครับเนื่องจากว่าความเสี่ยงของการเพิ่มทุนก็ปัจจุบันต่ำแล้วแต่ว่าเราก็คิดว่าความเด่นก็อาจจะน้อยกว่าตัวของทางด้าน
ค่ะ
ซี พี เอ็น กับ เอ ดับเบิลยู ซี นิดหนึ่งครับ
อืมค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ะ
สวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าทิศทางเริ่มดีแล้วหุ้นที่ก่อนหน้านี้อาจจะได้รับประโยชน์หรือว่า
ค่ะ
มีสถานการณ์โควิดมาทำให้น่าสนใจอาจจะต้องลดพอร์ตกันแล้ว
อืม
มามองหาธีม reopening กันนะคะ และที่สำคัญ reopening เนี่ยยังมีอีกย่อยด้วยนะ ที่จะทำให้นักลงทุนเข้าไปลงทุนได้ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็หุ้นในกลุ่มพลังงานช่วงนี้ก็ดูน่าสนใจขึ้นมานะคะ ถึงแม้ว่าถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขากังวลใจนะเป็นต้นทุนพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้น
อืมค่ะ
หรือแม้กระทั่งการมาของเงินเฟ้อนะคะ แต่ว่าบ้านเรานั้นได้รับอานิสงส์นี้ไปแล้วค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ กลับมาติดตามนะคะ เรื่องราวของทางเลือกในการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของประกันชีวิต หรือว่าการที่จะดูแลความคุ้มครองความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร